สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทริปนี้ทริป Family Family Day นะครับ วันนี้จะ พาครอบครัว หลังจากที่ไม่ได้ไปเที่ยวนาน ไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์นาน วันนี้พามา เยี่ยมชม น้ำตกกระทิงครับ อุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏนะครับ อันนี้จะเป็นธารน้ำไหลที่จากตกลงมาจากเขานะครับ ยังไม่ถึงน้ำตกนะครับ เดินอ่ะไปเราเดินไปดีกว่าอ่ะไปลูกเดินขึ้นไปข้างบนเร็ว อันนี้เป็นธารน้ำไหลนะที่เห็นน้ำขุ่นๆเนี่ยคือหลังจาก ฝนตกใหม่ๆนะครับ อ่าผมก็จะพาเดินโอ้ยน้ำนี่เย็นมากครับอ่า น้ำนี่เย็นมากเนี่ยเดินเดินไปอย่างเงี้ย ข้างบนข้างหน้านะก็จะเป็นอ่าเป็นเป็นน้ำตกแล้วเป็นชั้นที่สามซึ่งเจ้าหน้าที่เขาอนุอนุญาตให้เล่นได้ถึงแค่ชั้นที่สามครับ อ่าไปเดินไปเลยไปเดินไปเร็วอ่าอ่าอันนี้คือฝนตกใหม่ๆนะครับ สมาชิกมาด้วยกันก็สามท่านเนี่ยพ่อแม่ลูก Family Family อ่า อันนี้เรากำลังจะเดินไป ยัง น้ำตกชั้นที่สามซึ่งเจ้าหน้าที่ทางอุทยานเขาได้แจ้งไว้ว่าอนุญาตให้เล่นแค่ ชั้นที่สามเท่านั้นเองอ่า ส่วนรายละเอียดของการ อ่าพักค้างแรมอ่าพักค้างคืน พวกอ่าที่อ่ามากางเต็นท์อะไรยังยังยังไม่อนุญาตนะครับยังไม่อนุญาต อันนี้ก็น้ำที่ไหลมาจากเขาครับสวยมาก สวยมากครับ อ่าน้ำน้ำลูกน้ำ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 หนูไปยืนตรงนั้นไปลูกไป มาตรงนี้มามานั่ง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 ตรงนี้เลยมานั่งตรงนี้นะมานั่งตรงนี้นะ เออนะ อันนี้ก็จะไหลลงไปสู่ด้านล่างครับมันก็จะมีอ่างอ่างข้างล่างแล้วก็มีสะพาน อันนี้คือบรรยากาศหลังหลังฝนตกใหม่ๆครับ สดชื่นสดชื่น ตรงนี้ก็ปลายฝนแล้วล่ะปลายฝนแล้ววันนี้นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีนะฮะ นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมี อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศ น้ำตก เลยแล้วกัน เนี่ยฮะ น้ำก็จะไหลลดหลั่นลดหลั่นลงมาเรื่อยๆฮะไหลไหลลงลงมาจากเขา อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ธารน้ำตกนะเป็นเป็นเป็นอีกอีกอีกซอกหนึ่งอีกซอกหนึ่งกัน ไปไปเดินไปเลย บรรยากาศก็เงียบ ข้างหน้านี่เสียงน้ำตก สนั่นเลย อ่าเร็วเร็วเร็วเดินมาเร็วเดินมาเร็ว มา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  โอ้โห น้ำค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ได้มาเมื่อ น่าจะประมาณสองสองปีนั่นแหละตอนนั้นน่ะน้ำยัง โอ้โหอันนี้ อันนี้ อันนี้คือฝนตกใหม่นะครับน้ำมัน น้ำมันก็ไหลลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆนะฮะเห็นไหมเนี่ย อันนี้เรายังไม่ถึงน้ำตกเลยนะ น้ำตกจริงๆคือตรงโน้นอ่าตรงโน้นเห็นไหม อันนี้คือฝนตกใหม่ๆน้ำสีน้ำมันจะเป็น สีแดงๆหน่อยนะตรงนี้คือชั้นที่สาม เจ้าหน้าที่เขาบอกว่า ให้อยู่ให้นักท่องเที่ยวอยู่ได้ถึงตรงนี้อย่าขึ้นไปมากกว่าชั้นอื่น อันนี้ก็มีสะพานนะครับ ตอนที่มายังไม่มีป้ายน้ำตกกระทิงเลยนะ อ่าตรงนี้ยังไม่มีน้ำตกกระทิง อ่า อันนี้คือ คือถ้านักท่องเที่ยวมาเนี่ยก็ไม่ควรที่จะเล่นนะครับถ่ายรูปถ่ายอะไรได้ปกติ แต่สีอย่างนี้คือ ฝนข้างบนมันตกใหม่อ่านักท่องเที่ยวไม่ควรที่จะเล่นนะครับอันนี้ก็ ก็มาดูได้แค่แค่นี้แหละครับมาดู น้ำไหลแรงมาก ไหลแรงจริงๆครับ ฝนเพิ่งตกหยุดใหม่ๆ อันนี้ด้านล่างนะครับ ไหลลดลดหลั่นไปเรื่อยๆก็ สวยงามสวยงามนะครับสวยงามอยู่ ตกลงมาเรื่อยๆแล้วฝน ด้านล่างมีปลาอยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวจะถ่ายรูปปลาให้ดู มาซูมใกล้ๆเนี่ยปลา ปลาเยอะอยู่นะ เนี่ยปลาเยอะอยู่ ถ้าน้ำไม่ขุ่นน้ำใสกว่านี้เราจะเห็นปลาได้ชัดเจนมากแต่นี้ก็ถือว่ายังปลาก็ถือว่าเยอะอยู่ อันนี้ป้ายเจ้าหน้าที่เขาเพิ่งทำใหม่นะ ตอนผมมาเมื่อสองปีที่แล้วยังไม่มีนะฮะ ก็เป็นจุดที่เหมาะสำหรับถ่ายรูป เช็คอินอะไรก็ว่าไป แล้วแต่ความสะดวกความชอบแต่ละบุคคล สวยงามครับสวยงามอ่า วันว่างวันหยุดอะไรของเพื่อนๆใครหลายๆคนก็แวะพักผ่อนพักผ่อนได้นะครับอ่า ก็ดูเอาแล้วกันถ้าจะเล่นน้ำเล่นอะไรก็ไม่ควรที่จะเล่นเพราะ ถ้าฝนตกใหม่เลยก็ไม่ควรที่จะเล่นครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าข้างบนเขามันจะ ตกหนักหรือตกเบาเผื่อน้ำมันไหลมาเป็นก้อนอาจจะพัดท่าน ไปกับน้ำแล้วก็เกิดการบาดเจ็บได้ นะฮะ อ่าช่วงนี้ช่วงนี้อุทยานเขายังไม่มีอ่าไม่ให้กางเต็นท์แล้วก็ค้างแรมนะครับ อ่าแจ้งเพื่อนๆว่ายังยังยังไม่เปิดให้นะครับ สำหรับ อ่านักท่องเที่ยวที่จะมาเยี่ยมชมหรืออะไรหรือเล่นน้ำอะไรก็ยังยังให้เข้าได้ ก่อนจะเข้ามาก็ อ่ามีมีจุดคัดกรองที่ด้านหน้านะฮะ มีจุดคัดกรองอยู่ จุดคัดกรอง อ่า เขาจะถามเรื่องของประวัติการฉีดวัคซีนนะฮะ โอเคครับผมก็ คลิปนี้ก็คงจะ เก็บ ภาพสวยๆงามๆก่อนอีกสักระยะหนึ่งครับให้เพื่อนๆ อ่าใครหลายๆคนที่ไม่สะดวกจะมาหรือว่าอยากจะมาหรือ ก็ดูความสวยงามตอนที่น้ำตกลงมาใหม่ๆได้รับชมกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะซูมจากข้างบนลงมานะ สวยอยู่นะครับ สวยสวยครับ โอเคครับของผมก็ ก่อนจากกันไปก็ขอ ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวเมื่อไหร่ก็ก็เชิญนะครับ สวยงามครับ น้ำตกกระทิงอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรี อำเภออ่าเขาอำเภอเขาคิชฌกูฏนะครับ ถ้าเราขี่มาจากกรุงเทพก็ใช้เส้น ถนนสุขุมวิทตรงมาเรื่อยๆ ก่อนจะถึงจันทบุรี ให้เราเลี้ยวเลี้ยวซ้ายมาที่อำเภอเขาคิชฌกูฏนะครับ หรือว่าตรงใกล้ๆกับทางขึ้นวัดพวง ไปไหว้กราบสักการะ เขาคิชฌกูฏนะฮะ แล้วก็ตรงมาหน่อยนึงแต่เราไม่ได้เลี้ยวตรงอ่าวัดพวงนะครับเราเราเราเลยแยกมาหน่อยนึงก็ประมาณสักสองกิโลเมตร ก็จะมีป้ายบอกชัดเจนว่าน้ำตกกระทิงนะฮะอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏครับผม ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมฝาก อ่าถ้าชอบก็ชอบถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก subscribe ด้วยนะครับผมแต่วันนี้ก็ไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ